สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับข่าวสารของแมนยูกันนะครับ ซึ่งจะมีข่าวอะไรน่าสนใจก็ไปดูกันเลย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวพร้อมคว้าโคลพาลเมอร์ตัวรุกของเชลซี แต่มีเพียงข้อแม้เดียวเท่านั้นนะครับ ปีศาจแดงสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอคว้าโคลพาลเมอร์ ตัวรุกซูเปอร์สตาร์ดีกรีทีมชาติอังกฤษของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี มาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด หากนักเตะแสดงความชัดเจนว่าต้องการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานอ้างว่าพาลเมอร์ไม่ค่อยมีความสุขกับการใช้ชีวิตในลอนดอน และเริ่มมีอาการคิดถึงบ้านเกิด เนื่องจากเขาเติบโตและใช้ชีวิตมาเกือบทั้งหมดในเมืองแมนเชสเตอร์นั่นเอง จึงทำให้การปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ทางตอนใต้ไม่เป็นไปอย่างที่หวัง ทำให้อนาคตของเขาถูกพูดถึงอีกครั้งท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยากเซ็นสัญญากับแข้งตัวรุกที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับ รายงานล่าสุดจากเดอะซันสื่อดังของอังกฤษระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของพาลเมอร์อย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้เชลซีพิจารณาทันที หากตัวนักเตะแสดงความชัดเจนว่ามีความสนใจที่จะย้ายมาร่วมงานกับพวกเขานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการพิจารณาคว้านักเตะตัวรุกของปีศาจแดงเกิดขึ้นท่ามกลางข่าวลือเกี่ยวกับบรูโน่ เฟอร์นันเดส กองกลางกัปตันทีม ที่ยังคงได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากสโมสรในลีกซาอุดีอาระเบียนั่นเอง โดยเชื่อว่าพาลเมอร์วัย 23 ปีจะเป็นตัวแทนในระยะยาวของบรูโน่ได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ รายงานระบุเพิ่มเติมว่าต่อให้ถึงขั้นที่พาลเมอร์พยายามย้ายออกจากเชลซี แมนยูไนเต็ดก็คงต้องจ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อคว้าตัวเข้ามา เพราะพาลเมอร์เหลือสัญญากับเชลซีถึงปี 2033 เลยทีเดียวนะครับ จึงทำให้เชลซีอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบเป็นอย่างมากนั่นเองครับ ล่าสุดไมเคิลคาริกกุนซือชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชื่นชมผลงานของคอบบี้เมนู กองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปีว่าของจริง และมีศักยภาพที่พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมนะครับ ก่อนหน้านี้เมนูแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมเลย เนื่องจากไม่เข้ากับระบบ 3-4-3 และถูกลดบทบาทเป็นเพียงตัวสำรองนะครับ แม้อโมริมจะยืนยันว่าไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีม และเคยยกให้เขาเป็นอนาคตของสโมสรก็ตาม อย่างไรก็ดีนะครับ หลังคาริกเข้ามารับตำแหน่งกุนซือขัดทัพ เขาตัดสินใจส่งเมนูลงเป็นตัวจริงทันทีในเกมบิ๊กแมตช์ที่ปีศาจแดงเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 และดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษก็ไม่ทำให้ผิดหวัง พร้อมสร้างผลงานเข้าตาจนได้รับคำชมอย่างต่อเนื่อง คาริกอดีตแข้งแมนยูเปิดเผยว่าเขารู้จักเมนูมานานกว่า 5 ปีแล้ว และเห็นพัฒนาการของเขามาโดยตลอด พร้อมย้ำถึงความสำคัญของนักเตะจากอะคาเดมี่ที่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และชื่นชมคุณภาพเฉพาะตัวของเจ้าหนูรายนี้ว่า ผมมีความสุขมากกับการได้ทำงานร่วมกับคอบบี้ ผมรู้จักเขาตั้งแต่ยังเด็ก ผมเริ่มทำงานกับเขาตอนเขาอายุราว 13-14 ปี ตอนที่ผมกำลังอบรมโค้ช สโมสรแห่งนี้จำเป็นต้องมีนักเตะดาวรุ่งก้าวขึ้นมา และวางรากฐานความเข้าใจว่าการเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายถึงอะไร ไม่ใช่แค่นักเตะหรือทีม แต่รวมทั้งสโมสรและแฟนบอลด้วย คอบบี้คือตัวอย่างที่ชัดเจน เขาก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และต้องลงเล่นในเกมใหญ่ ๆ หลายครั้ง และยังสร้าง Impact ได้ นั่นแสดงถึงคุณภาพทั้งด้านคาแรคเตอร์ และความสามารถในการรับมือกับความกดดัน เส้นทางอาชีพย่อมมีขึ้นและมีลงบ้างบางครั้ง แต่สัปดาห์ที่แล้วเราได้เห็นแล้วว่า เขานำอะไรมาให้ทีมได้บ้าง มันยอดเยี่ยมจริง ๆ เขาเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยแสดงออกมากนัก แต่จากการเล่นและการแสดงออกในสนาม คุณจะเห็นว่าเขากำลังสนุกกับมัน และการได้เห็นเขาเป็นแบบนั้นมันยอดเยี่ยมจริง ๆ นี่คือคำกล่าวชมของกุนซือชั่วคราวแมนยูนะครับ ล่าสุดไม่นานมานี้ไมเคิล คาริกกุนซือชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ให้สัมภาษณ์ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เอกประจำสัปดาห์ไปเยือนอาร์เซนอลทีมจ่าฝูง ในวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคมนี้นะครับ แมนยูได้แต่งตั้งไมเคิล คาริกเข้ามาคุมทีมในเบื้องต้นจนจบฤดูกาลนี้ หลังปลดรูเบน อาโมริม จากปมไม่ลงรอยกับผู้บริหาร ซึ่งอดีตกองกลางขวัญใจแฟนบอลปีศาจแดงก็เริ่มต้นได้อย่างน่าประทับใจนะครับ พาทีมชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ด้วยฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจสุดๆเลย ผลงานดังกล่าวทำให้เริ่มมีกระแสว่าไมเคิล คาริกมีโอกาสได้เป็นผู้จัดการทีมถาวรของแมนยู ซึ่งเขาก็ถูกสื่อยิงคำถามนี้ก่อนเกมปะทะอาร์เซนอล ก่อนตอบว่าผ่านมาประมาณ 1 สัปดาห์แล้ว แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ชัด ความคิดแรกคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ สิ่งสำคัญสำหรับผมคือการตัดสินใจใด ๆ ที่ผมหรือทีมงานทำนั้น ไม่ใช่เรื่องระยะสั้น ผมมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ผมต้องตัดสินใจให้ถูกต้อง เมื่อเวลาผ่านไปเราจะค่อยๆ แก้ไขปัญหานี้ไปเอง จากคำตอบของไมเคิล คาริกทำให้ประเมินได้ว่าแมนยูยังไม่มีการพิจารณาเรื่องมอบสัญญาให้เป็นกุนซือถาวรนั่นเองนะครับ แต่เขาพร้อมทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ เพื่อพาปีศาจแดงกลับมาบรรลุเป้าหมาย ซึ่งในเบื้องต้นคือการจบท็อป 4 เพื่อตีตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ส่วนเรื่องอนาคตก็อยู่ที่การตัดสินใจของสโมสรนั่นเอง แล้วสาวกปีศาจล่ะครับ มีความอยากให้คุมถาวรหรือชั่วคราว ถ้าหากได้คุมถาวรมันก็น่าจะดีนะครับ เพราะอย่างน้อยคาริกเองก็คุ้นเคยกับสโมสรนี้เป็นอย่างดี ไม่จำเป็นต้องมาปรับความเข้าใจหรือแผนอะไรมากมาย เพราะตัวของคาริกก็อยู่กับสโมสรแมนยูมาอย่างยาวนานแล้ว คืนนี้ก็อย่าพลาดนะครับ อาร์เซนอลพบแมนยูเวลา 23.30 น.
อาร์เซนอลวิกฤตแนวรับของมิเกล อาร์เตตาเริ่มคลี่คลาย หลังริคาโด คาลาฟิโอรีและเปียโร อินกาปิเอกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ แม้ยังไม่ยืนยันความพร้อม แต่คาดว่ามีลุ้นคัมแบ็กลงสนาม เท่ากับที่พลาดแน่ ๆ เหลือเพียงแม็กซ์ ดาวแมนที่ยังฟื้นฟูอาการบาดเจ็บข้อเท้า ในแนวรุกเจอปัญหาที่น่ายินดีเมื่อกาเบรียลเชซุสเพิ่งซัดเบิ้ลในฐานะตัวจริง ขณะที่วิกตอร์โยเคเรส ลงสำรองแล้วยิงสวยในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกชนะอินเตอร์มิลาน แต่กระนั้นตามนโยบาย rotation เชื่อว่าหัวหอกสวีดิชจะสลับมาเป็นตัวจริง แม้ดาวยิงบราซิเลียนจะมีสถิติที่ดียามลงเจอทีมปีศาจแดงก็ตาม ส่วนทางด้านของแมนยูไนเต็ดไมเคิลคาริกยังหมดสิทธิ์ใช้งานมัตไตส์เดลิกกองหลังชาวดัตช์ที่มีปัญหาแผ่นหลัง ขณะที่โจชัวเซิร์กซี่ยังต้องเช็คความฟิตนะครับ แม้เดิมทีก็ไม่ได้อยู่ในตัวเลือก 11 คนแรกอยู่แล้ว ด้านนุชแซมาซาราวี รองแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์มีลุ้นกลับมาเป็นตัวเลือก แต่คาริกน่าจะไม่ปรับทีมมากนักจากชุดที่ล้มแมนซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนี้นะครับ จึงทำให้คอบบี้เมนูมีแนวโน้มได้คุมแดนกลางต่อ ประสานงานกับคาเซมิโร่ซึ่งยืนยันแล้วว่าจะอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ และบรูโน่แฟร์นันส์ที่สร้างโอกาสได้ถึง 6 ครั้ง ในเกมล่าสุดที่ชนะแมนซิตี้ของเป๊ปกวาดิโอลา ส่วนหน้าเป้ายังเป็นไบรอันเอมเบโมได้โอกาสก่อนเบนยามินเชสโก รวมถึงมาเทอุสคุนย่านะครับ ส่วนนักเตะที่คาดว่าจะได้ลงสนามทางด้านอาร์เซนอลระบบ 4-3-3 นะครับ ได้แก่ดาวิด รายา เจอเรียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียล มากันเยส ปีเอโร อินกาปิเอ มาติน โอเดกาด มาติน ซูบิเมนดี เดแคลน ไรซ์ บูคาโก ซากา วิกตอร์ โยเคเรส เลอันโดร ตรอสซาร์ด ส่วนทางด้านของแมนยูไนเต็ดระบบ 4-2-3-1 นะครับ ก็ได้แก่เซนเนอร์ ลัมเมนส์ ดิโอโก ดาลอต แฮร์รี่ แม็กไวร์ ลิซานโดร มาติเนส ลุคชอ คาเซมิโร่ คอบบี้ เมนู อามัด ดิยัลโล บรูโน่ แฟร์นันส์ แพทริก ดอกู ไบรอัน เอมเบโม ส่วนความน่าจะเป็นของเกมนั้น ผีแดงเล่นด้วยความฮึกเหิมและแข็งแกร่งในเกมเปิดฤดูกาลกับอาร์เซนอลนะครับ แม้สุดท้ายจะไม่ได้รับความตอบแทนจากความพยายามก็ตาม คราวนี้เปลี่ยนโค้ชใหม่กำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจพุ่งสุดขีด แต่การไปเยือนจ่าฝูงชุดที่เกือบฟูลทีมในเวลานี้ ก็ถือว่าเป็นงานยากสำหรับแทบทุกทีมในยุโรป และยังมองว่าอาร์เซนอลดีพอจะเดินหน้าลุ้นแชมป์ต่อไป พร้อมมีโอกาสเก็บคลีนชีตได้อีกนัดนั่นเองนะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะตอนนี้แมนยูกำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจอย่างสูง บวกกับได้เล่นในเกมที่ทีมถนัด อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับ ก็ต้องมาลุ้นกัน